คนมันเห็นคน มันเห็นแล้วมันบ่ออกมาได้บัดนี้ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้ซาบงูเขียวทุกคนเลยมันคือมันก็อยู่นี่นะนี่นี่เอาสบายดีทุกคนวันนี้มาป้าพอดีทุกคนวันนี้ส่วนเพิ่มเพิ่มกันมาเอาลุยเดียว <laughs> อ่ะหามันอยู่บนนอนก่อนทุกคนเดี๋ยวบัดนี้บนเขาอยู่นี่ก็เป็นด่านกว้างกว้างนะหาวันพักบนเศร้าก่อนมาไว้กลางคืนนี้แม่นว่าหนาวอะไรหลอดทุกคนเลยช่วงนี้หนาวหนาวต้องอยู่บนลับๆลมเนี่ยอยู่ทำบออยู่กลโห้ยบอมันนี่นะเสียงนกคอควายฮ้องทุกคนเลยเสียงปกปกปกอันนี้นะคล้ายๆคือเสียงคาเบลนี่เลยนี่มันเทาะไปจังหวะโอ้มันฮ้องอยู่ในเทิงนี้มุมนี้กับคักอยู่เลยทุกคนแต่มันไกลนำสหายก่อนโอ้ทำมุมนี้กันคันว่าคนตกลงไปนี่มันแล้วเลยทุกคนเลยขึ้นไม่ได้มุมนี้บูยสมองครับโอ้ทุกคนเด้อมุมนี้เป็นโกนโห้ยคักลี่นี่ทุกคนเลยมันลงยากทุกคนนะขอไปพักอยู่นี่กันเขาต้องเลาะขึ้นอีกหน่อยนึงนะเพื่อหาเงื้อมหินที่มันว่าว่าโคโอเคแน่นะไปเวลาย่างตามด่านนี้ระวังแต่แต่อันนี้ทุกคนนะมันต้นกระบองเพชรเวลาเขาเตะปุ๊บโอ้เจ็บแต่ละนี่เลย ວ້າ ທຸກຄົນ ມີເຫັດຮາວໄດຢູ່ນີ້ໄດ ນີ້ທຸກຄົນເລີຍ ນີ້ ວ້າວ ອືມ ນີ້ ນີ້ ອັນນີ້ເຮົາມີຮູ້ຈັກວ່າເພິ່ນກິນນະ ນີ້ນີ້ ເຫັດໝົດແລ້ວນີ້ນີ້ ເອົາມາແຊ່ນ້ຳແລ້ວກໍສາມາດທີ່ຈະເອົາມາອັນนั้นซุปได้นะนี่ โอ้ อยู่พุ่นก็มีเลย โอ้ โถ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 โอ้ อุ้ย โอเคเลยทุกคน โอเคเลยนี่ นี่ นี่ เอาไปซุปได้ทุกคนนะ โอ้ เดี๋ยวค่อยหามึงอยู่แถวๆนี้ก่อนไม่ได้จะมาเก็บเอา นี่ได้อาหารแรกเลย โอ้ ตัวนี้ก็แม่นทำนะทุกคนเลย อืม พูดน้ำอยู่พูดได้น้ำนี่ เอา โอ้ มีไม้ใกล้ทุกคนเลย นี่ สงสัยคนเคยมาอยู่ดีนะ โอ้ โอ้ ทุกคน นี่ คอยเจอบอลอยู่เลยทุกคนในบ้านนี้ นี่ นี่นี่ทุกคนเลย เออ ทุกคน คักเลยบ้านนี้ อ้าว โอ้โถ อันนี้คือซีเมนต์กันสาดทุกคนเลย มันน้ำมันย้อยมาปุ๊บเลย ยามมันถึกนี่นะ แล้วเพิ่นเอาอันใบผูกกวางนะ มามุงไว้ มาคั่นไว้ แล้วนอนนี่ เออ โอเคทุกคนเลย เดี๋ยวข้อกับซีนอนนี่นะ พักอยู่นี่ อันนี้นี่มันคือซีเมนต์เสือกเพิ่นนะ เสือกอันนี้เฮ็ดด้วยดินทุกคนเลย มันนะนี่ แสดงว่าผู้มาอยู่นี่นี่ คนอายุ แก่ๆแน่กันคนแบบ คือเฮาเจ้าคอยนี่มีรู้จักกับการเฮ็ดอันนี้ การฟันเสือกอันนี้นี่ นี่ โอ้ ยากเลยทุกคนเลย อันนี้เฮามีฮู้เพิ่นเฮ็ดไปแล้วนี่ นี่ อ่าเอานี่นะ เดี๋ยวลงสำรวจบอล น้ำใสก่อนทุกคนนะ โอ้ ຄືຊິເພິ່ນມາຢູ່ຄືຊິເຫິງເລີຍນະ ສັງເກດຈາກບ່ອນເພິ່ນໄປເພິ່ນມານີ້ມັນເກ່ງເດ້ນີ້ບ່ອນເພິ່ນຢຽບ ໂອ້ ໂອ້ຄັກເລີຍທຸກຄົນເລີຍ ປ້າໂຕ ນີ້ຜັກອັນນີ້ກໍມີຜັກກູດນີ້ນີ້ແມ່ນເຫີຜັກໜາມທຸກຄົນເລີຍ ຜັກໜາມຜັກຕະເປດນີ້ ຄັກເລີຍ ວ້າ ນ້ຳໄຫຼງາມທຸกคนเลย เจ๋วเลย อืม นี่บอลนี้ก็ได้โอ้ยคักเลยทุกคนเลย โอ้ทุกคนเลย เดี๋ยวค่อยสิพักนี่แหละ สนุกดีน้ำก็อยู่คือๆทำนี่ทุกคนเลยอ่าตัว นี่ อันนี้คือบอลดังไฟทุกคนนะ นี่ ยามฝนเนี่ยมาดังอยู่นี่ก็ดังไฟอยู่นี่ก็ถือว่าโอเคนะทุกคนเลย นี่ โอ้ กระตุกน้ำมันรีดรถไถทุกคนเลย นี่ คอยสิเอานี่แหละไปเก็บเห็ด ไปเก็บเห็ดก่อนทุกคนเลยไป นี่อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดไว้แล้วนี่ เอาอึ๊บ พูด เฮ็ดก็จะพูดเลยเฮ็ดก็ได้ แต่เป็นตกดินแล้วเฮ็ดหยังก็ยากได้เราต้องเก็บอันเฮ็ดไว้ไว้ก่อน นี่ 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 เอาตัวนี้ละไปกินทุกคนเลย โอ้ย ฟ้าทุ <laughs> กินได้อยู่บ่เด้เนาะอ้าวบ่เป็นหยัง แช่น้ำมันยังสิอ่อน ไม่ได้กินเหิงนะทุกคนเลย กินอันนี้นะค่อยบ่ได้ค่อยกินเลยเพราะว่ามาในช่วงแล้วนี้เห็ดมันหลาย ค่อยก็กินตั้งแต่แกง แต่ช่วงมันบ่มีแล้วเราก็จำเป็นต้องได้ ซุปกิน โอ้หลายเลยนี่ เอาพอจะกินแล้วก็พอ ที่เหลือก็ป้าไว้ โอ้ย อืม คือแต่ดอกบางอย่างใหญ่ทุกคนเอ้ย ไม้มันตายแต่ปีแล้วนี่อันนี้ ไปปีก้อนๆท่านแต่ปีแล้วนี่มันมันมีออกได้ มันยังไม่ทันดอกเลย เป็นเป็นไม้ละแอน อู้อ่ะ น้ำกับถ้ำนี่ก็ห่างกันประมาณสิบเมตรนี่แหละ แต่ว่าทางลงมัน ยากกว่าสิทุกคนมันลงตามหิน ฮึบ อ่ะ นี่ เซวานี อ่ะ อ่าทุกคนเลย ยังดีนะมาแล้วพบเห็ดกระด้างทุกคนเลย พอได้เห็ดกระด้างได้กินซุปกินมื้อแลง และก็เบิ่งตัวจริงนะว่ามื้อแรกนี่ หากันปลากังเพิ่มแน่ บางทีได้ปลากังทุกคนนะมันอาจจะมีนะ เดี๋ยวเราไปหาฟืนมาดังก่อนค้ำด้วยหาฟืนยากได้ <laughs> โอ้ ตัวนี้คือสีเงาดีว่ะ ฮึบอืม หาฟืนไว้หลายเลยคนเลย นอกแมลงมันสีอุ่น อยู่ในไฟนี่แหละแมลงนี่ ທຸກຄົນ ເຮົາມານີ້ເຫັນທຳບິງທຸກຄົນເລີຍນີ້ ทำบิงทำจีนะ เมียมันหลายหลายอยู่ข้างในอยู่ทุกคน นั่นนะผม โอ้ย โอ้ล่ะ โอ้ยมันออกไปหากินนี่นี่ ว่าจะคานเข้าทางใน โอ้ย โอ้ย อืม มันย่อนอยู่แต่ข้างในอยู่ทุกคนเลย โอ้ย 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 โอ้ยจะมาหลายนี่ ฮะมาเลย ยินจ้อยนึง ว่าอีลี่นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ว้าเถอะ เก่งอีลี่บิงอันนี้ ป้าเถอะ โอ้มันออกพี่กับไปนั้นได้ทุกคนเลย ออกพี่ได้นี่มันออกพี่ นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้มีคนมานอนทุกคนเลย ในเดือดแล้วนี่มีคนมานอน นี่นอนอยู่นี่นี่ อันนี้บ่อนดังไฟเขาเจ้านะ คือบ่อนถ้ำที่คอยอยู่นี่นี่ อุ้ย โอ้ย อืม มันออกมานี่ทุกคนเลยนี่ นี่คือหูนี่ สรุปแล้วทุกคนเลยมีได้ซ้ำเอ้าก็ยามัน อ่อนได้ทุกคนในวันนี้พอดีซุปได้บานนี้ โอ้ เรียบร้อยทุกคนในบัดนี้ ไปต้มบัดนี้ ກິນຜູ້ດຽວທຸກຄົນເອີຍ ຫຼາຍເຕີບນະ ທີ່ຊິກິນໝົດແລ້ວບໍ່ລະ ນີ້ກໍຍັງເຫຼືອເຫຼືອບັກຫຼາຍນີ້ ນີ້ ເຫຼືອບັກຫຼາຍ ນີ້ ເອົາ ເອົານີ້ ປຸງບັດນີ້ ໂອ້ຍ ຊື້ປາແດກນີ້ ໜ້ອຍໜຶ່ງ ໃຫ້ມັນນົວໆ ມາປ່າຜູ້ດຽວກະຄັກອີກໜຶ່ງທຸກຄົນເລີຍ ສະຫງົບງຽບດີນະ ເກືອນີ້ໃສ່ ແລ້ວ มันนี่กัน หานี่ซื้อพร้อมทุกคนเลย ต้มไปนำกันเลยนี่ ผักหนามนี่ แถวห้องน้ำไหลนี่ก็พอได้อยู่ได้ โอ้นี่ นี่ดิ อ่าโอเคบาดนี้ อ้าว ปากกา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  โอเคบ่โอเคบ่ โอเคบ่โอเคบ่โอเคบ่ โอเคบ่ โอเคบ่ โอเคทุกคนนี่โอ้ ฮะ โอ้ตัวนี้ ปลาซิวตัวนี้ทุกคนปลาซิวตัวนี้ ปลาซิวตัวนี้นี่โอเคเลยนี่ โอเคบ่โอเคบ่โอเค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  โอเคทุกคนโอ้ย อืม เน้นบ่แห้ง อืม อืม โอเคทุกคนโอเค อืม โอ้ยสิปอกมัน โอ้ โอ้ซาบ เห็นปะ โอเคทุกคนโอเค <laughs> เออ โอเคว่ะ เออได้ยับเจอ อ่ะ ได้สามตัว โอเค เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  นี่ อ่ะ หมุนหมดเลยฟ้า นี่ อันนี้ก็เสียวออกก่อนอันนี้ก็ได้ โอ้ย เสานี่คันนี้มีกินนี่ตัวนี้แก้ไขก็ถือว่าโอเคอยู่ได้ทุกคนได้นี่ ฮะ แต่ปลาชีโตทุกคนนะ สงสัยสิไปต้มนึงกันกับเห็ดอยู่นี่ <laughs> โอ้ ไฟก็หมดเลย เอา ต้มสนุกกันนี่แหละ เอา เอาเพชรชื่อ สามหน่วยทุกคนเลย นี่ ได้ยินเสียงนกฮ้องเป็นระยะระยะได้ทุกคนเลยเสียงนกเขา กูบกบ่เสียงนกเขากูกบ่อะไรทุกคนเลย นะ เราต้องอยู่ให้ได้ อ่าโอเคทุกคนนะบัดนี้ไปไปกินข้าวทุกคนนะบัดนี้หิวข้าวแล้วปลาตัวเขาได้มากินอยู่เทิงมาให้ทุกคนเลยกินอยู่น้ำบัดแห้งเต็กเลิกลงไปกินอยู่นี่นี่นะทุกคนมากินข้าวนำกันทุกคนนี่โอ้พอแล้วแรงทุกคนเลยนะสามสี่สูตรสามสี่สดบาทนี่นะนี่มื้อนี้กินข้าวผู้เดียวกะโอเคค่อยไว้สิซุปทุกคนเลยมันเป็นแกงไปแล้วนี่อืมแกงใส่ผักน้ำมีปลาสี่ตัวมีเพชรสามหน่วยเผ็ดอยู่นะถึงอาหารมันสิไม่รู้มันก็พออิ่มปลานะคันแม่นค่อยไปหาหลายกว่านี้ก็ได้หลายกว่านี้ได้ปลากั้งนี่ถือว่าสุดสายโหนนะป้าเขตนี้นะปลากั้งยังหลายทุกคนนะปลากั้งนี่บ่มีใครกินชาวบ้านก็จะมาแถวๆนี้กะก็แม่นก็มาเขาก็ใช้มองเอาพอได้กินแล้วเขาก็มือนะกินข้าวอิ่มเรียบร้อยกะปัดที่นอนก่อนทุกเอ้ยบ่มีอันปัดก็ต้องเอานี่แหละมาปัดที่นอนอืมอ่ะดังไฟขึ้นทุกคนเอ้ยบัดนี้เริ่มหนาวแล้วขณะอยู่ฟืนเขาก็ได้ฟืนเขาก็หลายยังก็ได้ดอก นี่ นี่ ตัวนี้อีกบาทนี่ หมดคืนถือว่าโอเคแล้วสำนี้แหละ นี่ โอ้ย สาบงูเพลว่าอันนี้มา โอ้ทุกคนเอ้ยอันนี้สาบงูเขียวทุกคนเลย มันคือมันก็อยู่นี่นะนี่ นี่ โธ่ ขอว่านั่นได้อยู่หรอก ส่วนยุงนี่ก็มีมะเขือเลยทุกคนเลย เพราะว่าควันไฟมันอู้ขึ้นมาปุ๊บแล้ว ยุงมันก็ขิวนะขิวควันไฟ นะ นี่ หมอนค่อยก็ได้ นี่ นี่ ดีกว่านอนดินนี่ทุกทุกคนเลย นั่งกับผู้ดีวิโถนะ เวลาเรานั่งนะ ผู้ดีวิโถ ก็ถ้าว่าเรานอนนี่ก็ถ้าว่า เขาลุกแห้งปุ๊บนี่มันอาจจะต่ำนะพระเขาได้นะ นี่ นี่ไฟก็ลุกเลย นี่ นี่ โอเคเลยทุกคนเลย อันนี้เป็นหลังเต้าก็เจ้าปาดไหมนะ นี่ผู้มาก่อนแล้วเพิ่นเอาหลังเต้านี่สามแผ่น สี่แผ่นห้าแผ่นทั้งตัวนี้นะ อันนี้ก็เป็นปีกย่อยมัน เอาไว้วางขั้นวางนี่ อันนี้นี่คือซีเมนต์เนี่ยนะ ขออนุญาตเด้อ ตะหึงอะไรนี่เลยนี่ อันนี้แม่นนั่น ผ้า ผ้าห่ม อันนี้คือมันมันคือซีเมนต์จอกกินกาแฟได้ยังกำกามอยู่นี่ กล้ามมาแข็งเลยได้ โอ้แข็งเลย จอกกินกาแฟแล้ว พาป่ามาดงนี่ป้าอันนี้ไม่ได้เลยทุกคนนี่ นี่ ตอนยังน้อยเนี่ย ค่อยฝัน ค่อยฝันแบบ ไม่ดีนะตอนยังน้อยนะค่อยไข้ขึ้นสูงมาเลยนะเด็กน้อยมันเหลอเลยตอนยังน้อย แม่ค่อยสิเอาพาหรือเอามีดนี่มาบ่งหูไว้ เพิ่นว่าว่าแขวนขวัญวาสนะ แต่ค่อยเลยจื้อคำแม่ค่อยเว้า ค่อยมาป่ามาดงนี่ค่อยไม่ได้ป่าได้ ค่อยจะมานอนหมุนหูนี่ รู้สึกว่ามันก็อุ่นนะเพราะว่าเราไม่มีอาวุธเด้ทุกคนเลย โอ้ ไฟควันขึ้นมาคักเลยทุกคนเลย อ้าวเอ้โอเคเลยโอ้ไฟลุกแห้งเลยทุกคนมันโอเคอยู่อุ่นได้นี่อายมันไม่พี่นะอายควันควันไฟนะมื้อเช้านอนไฟลุกหมดคืนเลยอ่ะนอนกันเลยทุกคนเด้อมื้อเช้าจะพบกันใหม่เราก็สิย่างป่าต่ออีกหาซื้อมองหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ทุกคนเด้ออ่ะบ๊ายบายทุกคน